สวัสดีค่ะช่องครูพจน์ กวนะคะ วันนี้ครูพจน์อยู่กับครูบรรนาวนะคะ วันนี้โรงเรียนมีกิจกรรมอะไรคะ
สวัสดีค่ะ เขาเรียกว่าจัดนิทรรศการ ICT ค่ะ ก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ที่มาใหม่ๆ เปิดโลกทัศน์ให้นักเรียนได้รู้ใหม่ๆ มากขึ้น
มีกี่ฐานคะวันนี้
มีทั้งหมด 10 ฐานค่ะตอนนี้
พี่ชั้นไหนคะที่เป็นคนทำ
ป .6 ค่ะป .6 เป็นคนจัดกิจกรรมทุกอย่าง
โอเคค่ะงั้น
จะได้รู้ว่าป .6 เรามันเยี่ยมขนาดไหนนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะคุณดาวบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เขาเรียกซุ้มอะไร
แว่นสามมิติครับ
และสามมิตินี่ประสงค์เพื่ออะไรคะ เดี๋ยวหัวหน้า
เพื่อให้สามารถมองเห็นภาพได้สมเสมือนจริงครับ แต่ไม่สามารถจับแตะได้ครับผม
ไม่สามารถที่จะจับอะไรนะคะ
จับแตะได้ครับ
จับแตะได้
ครับ
แต่มองเห็นภาพเสมือนจริง
เป็นแค่ ครับเป็นเหมือนภาพเสมือน
มันจะยื่นออกมาใช่ไหมคะ
ครับผม
กี่มิตินะสามมิติ
สามมิติครับ
มี 6 มิติไหมคะ
ไม่น่ามีครับ
ไม่ได้มีนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวมา ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับกลุ่มนี้นะคะ
อันนี้นิฐานอะไรนะคะลูก
กลุ่มนี้นะคะชื่อกลุ่มว่า Choose Basketball Robot
Choose Basketball Robot มีจุดประสงค์ยังไงอะคะ
ประสงค์นะคะก็คือทำเห็นว่าหุ่นยนต์มีประสิทธิภาพดีอย่างไร และก็สามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็ประมาณนี้
ค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฐานนี้ชื่ออะไรคะ
ฐานนี้ชื่อว่าฐาน Google Doc ค่ะ
Google Doc มีจุดประสงค์ยังไงบ้างคะ
มีจุดประสงค์ก็คือสร้างเอกสารค่ะ แล้วก็สามารถ ส่งเอกสารไปให้เพื่อนแก้ไข แล้วก็เราก็สามารถเห็นเอกสารที่เพื่อนแก้ไขตอนจริงได้ค่ะ
โอเค ใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยใช่ไหมคะอ๋อขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ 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 ฐานนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
Electric Bicycle หรือจักรยานไฟฟ้าค่ะ
มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
และอยากให้น้องๆนะคะ ได้รู้ได้มีความรู้เกี่ยวกับจักรยานไฟฟ้าค่ะ ค่ะไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะ ใช้แค่การชาร์จแบต
ชาร์จไฟอย่างเดียว อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับฐานนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ค่ะพลังงานโซลาร์เซลล์ค่ะ
พลังงานโซลาร์เซลล์มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
เพื่อไม่อยากให้น้องนะคะ ใช้ถ่านค่ะสามารถใช้แสงอาทิตย์นะคะ ในการชาร์จพลังงานโซลาร์เซลล์ได้ค่ะ
ไม่ต้องใช้ถ่านใช้แสงแดดอย่างเดียว รถก็สามารถวิ่งได้แล้วโซลาร์เซลล์แล้วนอกจากรถแล้วใช้ได้กับอะไรอีก
ใช้ได้กับไฟฟ้าในครัวเรือนค่ะ
อ๋อเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยใช่ไหมคะเอาโอ้โหคุณมิมนะคะเป็นพรีเซนเตอร์โอเคบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฐานนี้มีชื่อว่าอะไรคะ ชื่อฐานอะไร
อวตารอนิเมะค่ะ
อวตารอนิเมะ มีวัตถุประสงค์ยังไงบ้างคะ
การที่ทำให้เราเหมือนเป็นตัวการ์ตูนอนิเมะเหมือนใน ละครในหนังอนิเมะการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงว่า ต้องถ่ายภาพเราก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หมายถึงว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของทำได้หมดเลยใช่ไหมคะ
แค่คนค่ะ
คนอย่างเดียว อ๋อโอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอเคสำหรับฐานนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
VR Family ครับ
VR Family เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับ VR แบบมอง 360 องศาครับ ได้มองรอบหรือแบบ
ใช้อะไรมอง ใช้อะไรมองคะ
แว่น VR ครับ
แว่น VR ถ้ามองแล้วมันจะเป็นยังไง ถ้ามองแล้วเป็นไง
มองได้รอบๆ มองหน้ามองหลังมองหลังได้หมดเลยครับ
แล้วมันจะมีภาพเคลื่อนไหวปกติป่ะ
ครับ
มันจะแบบว่าปกติภาพนิ่งๆ แล้วมันก็จะมีชีวิตขึ้นมาป่ะคะ ใช่ป่ะไม่ใช่
ใช่ครับ คลิปวิดีโอแล้วหมุนได้รอบๆครับ
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฐานนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
QR code
QR code นี่ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ทำเกี่ยวกับสแกน QR code ค่ะ ให้น้องๆได้รู้ว่ามีประโยชน์อย่างไรค่ะ
อ๋อโอเค เอาไว้ทำอะไรได้บ้างนะคะ QR code อะ
ก็สแกนอย่างเช่นชัยชนะค่ะ สแกน
ชัยชนะ อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ฐานนี้มีชื่อว่าอะไร
AR เพชรครับ
AR Paint ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
AR ระบายสีครับ
เป็นการระบายสี
เสาครับ
พอระบายสีเสร็จแล้วมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ส่องเป็นภาพสามมิติได้ครับ
ทำยังไงมีกล้องส่องเหรอ
โดยใช้โทรศัพท์มือถือ
อ๋อ มันเป็นโปรแกรมของมันใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนี่สถานเลยคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ค่ะ
Google Meet ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับเทคโนโลยี
เทคโนโลยีทำใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง
เป็นการสื่อสาร ออนไลน์
สื่อสารออนไลน์ อ๋อ เกี่ยวกับการประชุมหมู่ใช่ไหมคะ หลายๆคน โอเค ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ ในฐานแว่นสามมิตินะคะ ข้างในจะเป็นอย่างไร มาดูกันเลย
วุ่นวายเหลือเกินครับครู
มาดูเลย มีอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง ไหนไหนไหนน้องทำอะไรคะ
น้องตอบคำถาม
น้องตอบคำถามกันอยู่ ให้น้องดูยัง ให้น้องดูแว่นยัง แล้วไหนใครดูแล้วคะ
ผมครับ
เห็นอุ๊ย โทษ เห็นอะไรบ้าง
เห็นบนภูเขา
ดูเลยนะ
เห็นภูเขา
ข่าว แล้วหนูล่ะ หนูดูอะไร
เห็นภูเขาอะ
ดูอะไร หนูดูอะไรคะ
คนจิบน้ำชา แล้วก็
คนแก่กินข้าวแล้วก็ภูเขา
หนูดูอะไรคะ ดูปราสาทหนูว่า ดูปราสาทตามดูอะไรคะ ดูบ้าน เห็นอะไรบ้างเห็นภูเขา เห็นอะไรบ้างคะ เห็นภูเขา อ๋อแว่นตาเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะคะ
นี่ครับคุณครูครับ
ไหนไหนขอดูมั่ง อันนี้เด็กๆก็มาลงทะเบียนนะคะ เข้าฐานหุ่นยนต์ชุดบัสกันนะคะ
รีบ
อะไรคะ ฐานอะไรเนี่ยฐานอะไรคะ หุ่นยนต์ชุดบัสหุ่นยนต์ชุดบัส แผนควบคุม เดินหน้าซ้ายขวาถอยหลังซ้ายขวา โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะเดินได้ด้วยอ่ะ ลงไหมลงไหมคะอ่ะตบมือลงแล้วตบมือ พี่ก็สอนน้องในการเล่นหุ่นยนต์ชุดบาสนะคะเล่นอย่างไร บังคับยังไงบ้าง มีปุ่มซ้ายขวา โอเคโอเค พร้อมพร้อมพร้อม พร้อมเริ่มเริ่มเริ่ม เดิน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  เอาคุณพีเอาคุณพี จะขับบังคับหุ่นยนต์ ต้องขยับไปใกล้อีกนิดนึง อันนี้ฐาน Google Doc พี่กำลังให้น้องดูอยู่
ค่ะซึ่งเราจะแก้ไขเอกสารกับเพื่อนได้ นะคะก็คือสมมติอยากแก้ไขให้เพื่อนแก้ไขส่งไปแล้วเวลาเพื่อนพิมพ์มามันก็จะขึ้นแบบที่พี่ ทำให้ดูนะมันจะขึ้นเหมือนกันเลยแล้วก็ดูได้นะคะว่าเพื่อนอยากแก้ไขเอกสารอะไรหรือยัง เอกสารได้ นะคะใช้สร้างเอกสารได้แล้วก็สามารถส่ง
ฐาน Google Doc Present โดยพี่ไนท์
ไฟล์เอกสารเนี้ย
นี่เป็นการตอบคำถาม น้องกำลังอ่านเอกสารอยู่ เกี่ยวกับ โซลาร์เซลล์ ให้เวลาอ่าน2 นาที แล้วพี่จะถาม พี่จะถ่ายรูปน้องนะคะแล้วก็ไปปริ้นเป็นภาพอนิเมะนะคะ หน้าการ์ตูน ไหนดูซิน่ารักไหมนี่หน้าใครคะ อ๋อค่ะ พี่โมเมถ่ายรูปน้องอยู่นะคะ จะเอาไปปริ้นเป็นหน้าการ์ตูน ยิ้มได้ไหมพี่โมเมยิ้มได้ไหมคะ ยิ้มได้ไหมน้องยิ้มได้ไหม ทำหน้ายิ้มก็ได้เห็นฟันก็ได้ทำหน้าไงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวจะ อ้าวพี่กำลัง present เรื่อง VR Family อยู่นะคะ อ้าว VR คืออะไร เอาลุกขึ้นยืนใครจะ น้องทดลองใส่แว่นตา สากิตลองใส่แว่น ก็มองซ้ายมองขวานะคะ จะเห็นรอบๆตัว จะเห็นองศาที่กว้างขึ้น ปอนใส่แว่นตาแล้วเป็นไงบ้างคะ
เห็น เหมือน Minecraft อยู่ข้างในครับ
เหมือนอะไรนะลูก
เหมือน Minecraft ครับ
เป็นยังไงอะคะ
เป็น
ไมค์ครับนี่เกมใช่ไหมคะ
ครับเป็นเกม
มันเห็นรอบๆตัวใช่ไหมคะอ๋อโอเคขอบคุณค่ะ
หันไปหันมา
โอเคค่ะอาถากิจหนูใส่แว่นตาแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
เหมือนเกม
เหมือนเกมอะไรลูก เกมไหมครับ มองเห็นรอบๆตัวใช่ไหมคะโอเคสนุกไหมสนุกไหมโอเค นี่ภาพมันจะเคลื่อนไหวเอามันนิ่งๆภาพที่เราระบายสีนะคะ เวลาเราเอามือถือส่องเข้าไปมันก็จะ มีชีวิตเป็นมิติขึ้นมา มันนิ่งไหมคะ รอเด็กเข้าซูมค่ะ Google Meet
Google Meet คือแอปพลิเคชันสำหรับการประชุม
พี่อธิบายให้น้องฟังค่ะ
ใช้ในการเรียนออนไลน์ได้ ระบบมือถือ iOS หรือว่า Android ก็ได้ ข้อเสียก็คือ
คำถามนะคะ Google Meet คืออะไรใครรู้บ้าง ฐาน QR code อ้าวพี่อธิบายเรื่อง QR code ให้น้องๆฟัง อ๋อ เข้าไปในอ่างน้ำหา QR code ค่ะได้เยอะที่สุดชนะใช่ไหมคะพร้อมยัง อ่ะมาลงมาเลยค่ะลงอ่างเลยค่ะ ลงอ่างค่ะลงนะก่อน อ่างพังแล้วค่ะมีแต่คนตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย เยอะใครคิดว่าเยอะแล้วเอาไปให้พี่เขานะคะ ภาพเป็นแบบนี้เวลาใส่แว่นนะคะ มันเหมือนกับลอยออกมาข้างนอกเลย โอเค โอเค เอาค่ะนี้ใส่แว่นแล้วเป็นไงบ้างเอมี่
มันเป็นภาพเหมือนจริงอะครู
มันเป็นแบบมิติพุ่งออกมาหาเราเลยใช่ไหมคะ
คือแอปอาจจะมีการล่าช้าบ้างแต่อยู่ในระดับที่รับได้นะคะ น้องๆคนไหนสนใจ
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I
อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องครูพจน์ กวนะคะ บ๊ายบาย
Wow. Wow.